สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับอ่าหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมอ่าคลิปนี้เอา Power Amp สี่ Channel นะครับผมของ เอ็ม บี เอ นะครับ พี สี่ หกร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับผมมาทำการรีวิวนะครับผมแนะนำให้กับพี่ๆน้าๆนะฮะเผื่อมีท่านใดที่กำลังมองหาสนใจเอาไปใช้งานนะครับผมเป็น Power Amp Class AB ครับ ตัวนี้สี่ Channel นะครับผมสี่ช่องนะครับไม่ว่าจะเอาไปทำเป็น sub bass นะครับผมตัวนี้สองช่องทำเป็นกลางแหลมสองช่องนะไอ้ power amp ตัวเดียวได้นะครับ อ่าตัวนี้ด้านหน้าของตัว power amp นะครับผมก็เป็นแบรนด์ของ เอ็ม บี เอ นะครับ อ่าก็จะมี Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สาม Channel สี่นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อ่าเวลาเปิดเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าเปิดเครื่อง อ่าตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังของตัว power นะครับผมก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะ อ่าตัวนี้อยู่สองฝั่งนะครับผมก็จะเป็น Speakon นะครับแบบแจ็คและก็ ใช้แบบสายได้นะครับอ่าก็จะมีทั้งหมด อ่าสี่ช่องนะครับอ่า A B C D นะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวมาดูตัวสัญญาณ Input นะครับนี่ สัญญาณ Input ก็เข้าตรงนี้นะครับผม A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ นะสี่ช่องนะต่อจากพวกอุปกรณ์เครื่องเสียงอื่นๆเช่นพวก mixer cross นะครับผมก็มาเข้าตรงนี้นะ ด้านล่างก็จะเป็นเลือกโหมดครับผมเลือกโหมดไม่ว่าจะเป็น Stereo Parallel Bridge นะ นี่เลย เลือกโหมดตรงนี้นะครับผมด้านล่างนี้เป็นสัญญาณลิงก์นะ อ่าก็ด้านหลังนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Power Amp นะครับ พี สี่ หกร้อย ตัวนี้นะครับของ เอ็ม บี เอ นะกำลังขับก็ แปด โอห์มนะครับผมที่ หกร้อย วัตต์นะครับแปด โอห์มหกร้อย วัตต์นะครับถ้าเล่น สี่ โอห์มก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ สี่ โอห์ม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตัวนี้นะ ก็เป็นกำลังขับแต่ละช่องนะครับผม พัน พันสองร้อย วัตต์ต่อช่องนะสำหรับ สี่ โอห์มนะ เดี๋ยวพามาชมด้านในของตัว power นะครับผม นี่เลยนะ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับด้านในของตัว power นะครับผม มีพี่ๆนะท่านใดที่กำลังตัดสินใจหาเลือกซื้อ power amp นะครับผมก็แนะนำนะครับรุ่นนี้นะครับ เอ็ม บี เอ พี สี่ หกร้อย ตัวนี้นะครับผมหม้อแปลงขนาดใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ หม้อแปลงนะครับนี่ capa ทั้งหมดแปดลูกนะครับนี่ นี่เลยนะครับผม ด้านในนะครับด้านในของตัว power นะครับ ไส้ในแน่นๆนะครับผมเผื่อมีท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับ P สี่ หกร้อย นะครับผม MBA นะครับสี่ Channel นะใช้ Power Amp ตัวเดียวนะครับผม จบนะขับเป็นเบส ขับเป็นกลางแหลมนะอย่างละสอง Channel ได้นะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์นะฮะศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบการรีวิวเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับผมสอบถามได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับ สนใจก็อย่าลืมนะครับผม โทรสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ